อ้าว
มาเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
ผมเวียกมีงานเกี่ยวข้าวกลางคืนพี่น้องเอ้ย
จังไดบาดนี่ จิ้มป้องนี่บาดนี่
โอ้ยจะแม่นมาอยากไหวอยากว่าพี่หาคนนึง
เกี่ยวข้าวเด้อเกี่ยวข้าว พรุ่งนี้เขาก็จะกลับแล้วเขาก็เลยเกี่ยวข้าวกลางคืน
พยานมาแล้ว ย่านซอยแม่มาแล้วที่เฝ้าเกี่ยวเฝ้าแล้ว
เนี่ย
แม่เห็นกลุ่มใจย่านฝนตกห้ามเข่าพี่น้องเอ้ย
กู้กู้มานะแม่แมลงนี่
แม่กุ้มใจย่านเกี่ยวข้าวบ่แล้วย่านฝนตกห้ามเข่า
ข้าว
แม่ก็เลยเห็น
ข่าวพ่อเฒ่ายัง
มื้ออื่น
ระดาระเดือดอยู่
มื้ออื่นย่านลูกนี้ป้าย่านลูกเมื่อป้าย่านเข่าบ่แล้วย่านฝนตกห้าม
ผู้นอนให้อยู่ผู้กับหลาน
เพิ่นมาเครียดด้านอันลูกนี้ป้ามื้ออื่น ย่านเข่าบ่แล้วย่านฝนตกห้ามเข่าเพิ่น อยู่ผู้เดียวบ่มีผู้เหตุ ก็เลยอัน เหตุใจใจเพิ่นเกี่ยวข้าวกลางคืน
ใช่แมงมันแมงจังได้แมงมัน
เอามีได้โทรเอ้ยทางนี้
มีใจสิเลยแมงติ๊กแตะเต็มค่ะ
เด้อมาเด้อเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวมื้ออื่น รับหมกแล้วมื้ออื่นนะก็เลยเฝ้าเห็ดให้มันแล้ว ซอยแม่ให้มันแล้ว เมื่อ
เกี่ยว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 
เสื้อแขนยาวก็ไปใส่พี่น้องเอ้ยน้ำก็อาบเลย ลงมาเกี่ยวข้าวอีก
เกี่ยวจำได้ลงตัวมันต่ำ
พันยังกัด
น้ำมันลงไป
เพื่อง
โอ้อันนั้นเนี่ย สายตา ปล่อยบ้างต่ำเลย
อืมมันเขาบางอาจกระเพาะอันกระเพาะตั้งนะว่างเข่านะผ่อนเข่าติดดินเลย
เหยียบมันติดดินแล้วเนาะมันก็ยัง
เหยียบแค่ต้นทุ่งเจ้าฟ้าอันเดียว
มันไง